นี่เป็นภาพของประชาชนที่มาร่วมชมการจัดงานแสดงอาหารพื้นบ้านอีสานที่มีวัตถุดิบจากป่าชุมชนตำบลดงใหญ่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามกำลังยืนรับประทานอาหารพื้นบ้านอย่างอร็ดอร่อยซึ่งทางชาวบ้านในพื้นที่ตำบลดงใหญ่แต่ละหมู่บ้านได้ทำอาหารอีสานหลากหลายเมนูมาให้ผู้ที่มาร่วมงานได้ลองลิ้มชิมรสเรียกได้ว่าแต่ละหมู่บ้านทำอาหารมาอย่างเต็มที่โดยบรรยากาศที่เป็นกันเองมีทั้งทำอาหารไปกินไปด้วยและเมนูที่ทำสำเร็จมาจากบ้านสร้างความประทับใจให้แก่ผู้ที่มาร่วมงานทั้งได้ชมอาหารเมนูที่หลากหลายและได้ทานอาหารแบบอิ่มท้องไปด้วยครับ
ค่ะตอนนี้กำลังเริ่มการชิมแล้วค่ะชิมค่ะ
ลาบปลาตอง
แซ่บค่ะแซ่บค่ะอาหารอาหารค่ะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตชุมชนนะคะ
ครับผม
ผลิตภัณฑ์จากซุปเปอร์มาร์เก็ตชุมชนค่ะ
ลาบปลาตองครับก้อยก้อยกุ้งฝอย
ก้อยกุ้งฝอยค่ะไส้หมูค่ะ
อ๋อหมกน้ำไว้ใส่หมูอ๋อครับ
เอาละค่ะ
ยันยันเพื่อนเอาน้ำไหลหรือยกไปเลย
ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ
ยันไม่ได้กิน ครับเห็นบ่พี่หยอดเขา
แกงเห็ดรวมค่ะแกงเห็ดรวมนะคะ มากินน้ำมากินน้ำบักตูมแม่พอแล้ว
เห็ดรวม
เอตาโล เดี๋ยวเดี๋ยวกินก้อยกุ้งให้โชว์ กินก้อยกุ้งโชว์กัน ก็หมดแล้ว
นี่ยังเนี่ย
มาหน่อยจ้า
ย่องมาหน่อย